สวัสดีเลเซอร์
ปิดเลยบอกให้ปิดเลย
ไฟอ่อน
อืม
สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
อืม
หรี่ไฟหน่อย หรี่ไฟหน่อย
โอ้ตีไว้อ่ะทำไมเรา
เลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
โปรดปิดไฟหน่อย สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะ นายท่าน
เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะ นายท่าน
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะ นายท่าน
เปิดไฟ
เริ่มปาร์ตี้ค่ะ นายท่าน
ปาร์ตี้เอง <laughs> มีปาร์ตี้ด้วยเฮ้ย
ปิดปาร์ตี้
เด้อ
เปิดไฟ เปิดไฟ ไฟขาว
ไปปกติ
เอาละ
เอาละกูปาร์ตี้ละ
ปิดไฟ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะ นายท่าน
เปิด เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะ นายท่าน
ไฟสีขาว ไฟขาว ปิดไฟ
ไฟสว่างหรือเปล่า
ไฟสว่าง ไฟสว่าง สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟค่ะ นายท่าน
เปิด เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะ นายท่าน
แล้วเอ้ยกล้องนี้
ไฟสว่าง
โอเคนายท่าน
อ่า
ฝันดีเจ้าค่ะ
ค่ะฝันดี
ไฟสว่าง
โอเคนายท่าน
ถ้าบึกก็อย่าไปเล่น
ฝันดีเจ้าค่ะ
อืมตาไหนเล่นอืม
โอ้ย มันเข้าใจ
เอาละ